ทุกคนเราไปเจอชีสตัวนึงมามันน่ากินมาก มันคือชีสตัวนี้ เดี๋ยวเราไปชวนเบียร์ไปซื้อกันดีกว่า จะไม่แบ่งให้ใครกินหน่อยเหรอ
ได้ตอนนี้นะ
คือแดดร้อนมากเลยทุกคนลืมตาไม่ขึ้น
ว่าเรามีไก่ทอดหาดใหญ่แล้วนะเห็นไหมนะนู่นน่ะ
โอ้
จีตุ่ม
อันนี้แบบตรงเนี้ยตรงที่มันไม่ไหม้อ่ะทุกคนเนี่ยเห็นปะ ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันในรถแล้วจะบอกว่าเขามีขายกันที่ในเซเว่นด้วยแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันที่เซเว่นดีกว่านะ
จะบอกว่าเขาเห็นคลิปตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะ
เอ้า จริงเหรอ
<laughs> เออว่าจะชวนกินอยู่เธอมาชวนก่อน
จริงอะไอ้
เออ
แสดงว่าเราใจตรงกัน
ขนลุก อ่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เซเว่นเลย
ไป let's go ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าเซเว่นแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราลงไปดูเลยกันว่าเซเว่นนี้จะมีไหม
มีไหม
ไป
ไป
ไปเร็วๆ
อุ้ย ร้อนอ่ะ
แดดร้อนมาก
แดดร้อนนิดนะ
คือแดดร้อนมากเลยทุกคนลืมตาไม่ขึ้น เพราะว่าท่าทางน่าจะเฮ้ย โชคดีเวอร์ เฮ้ยแต่ทำไมมันแท่งน้อยจังอ่ะดูดิ
19 บาท
แท่งเท่านี้เองนะ
อันนิดเดียวเอง
จะอิ่มไหมอ่ะ
มีกี่อันอ่ะ
อันละเท่าไหร่อ่ะ
อันละ19 บาทนะ
ไหน ไม่เห็นมี19เลย อันนี้คือ ยากิชีส
สรุปมันมีราคาบอกไหมอ่ะ
มันไม่มีราคาบอกอะดิ เราจะได้ซื้อไปถูกไง อันนี้เท่าไหร่อะคะไม่เห็นมีราคา ให้เขาเช็คราคาให้ก่อนเพราะว่าไม่ได้ติดราคาไว้ไงเราก็เลยไม่รู้ว่าราคาอันนั้นเท่าไหร่
Okay.
แต่ที่เราดูมามัน19 บาท
ใช่แต่ก็ไม่รู้ อ๋อ19 บาท หรือว่าเราจะเอายกกล่องเลยดีอันนี้อันละ19 บาท
เอามา6 อัน
จะไม่แบ่งให้ใครกินเลยเหรอ
ได้
จะบ้าหรือไง เอากล่องไปด้วยนะ ได้ค่ะได้ <laughs> เราได้แล้ว เราได้มาแล้วอุ้ยโชคดีอ่ะ
ไม่ไม่ ไม่คิดว่าจะได้เซเว่นแรกเลย
ใช่ไม่คิดเลย ไปเดี๋ยวเรากลับไปย่างกันที่บ้านดีกว่าทุกคนตอนนี้ลืมตาไม่ขึ้นแล้ว ตอนนี้เราก็มาถึงที่บ้านกันแล้วนะคะทุกคนมาเรามาทำเมนูกันเลยดีกว่าอันเนี้ยเขาบอกว่าเป็นชีสแนวที่กินเล่นนะทุกคนสามารถปิ้งย่างอบทอดได้ทุกเมนูเดี๋ยวเราจะลองย่างบนเตานี้ก่อนเลยนะคะทุกคนอันนี้มีส่วนผสมของ
Okay.
ชีสมอส
มอสซาเรลล่า มอสซาเรลล่าชีส
ซาเรลล่าชีส 29% นะทุกคนเพราะฉะนั้นอ่ะ
แสดงว่ามันจะยืด
ใช่มันต้องยืด เราจะมาดูกันว่าน้องเขาจะยืดไหม แล้วก็มีน้ำมันปาล์มเอ้ย <laughs> น้ำมันปาล์ม
น้ำมันปาล์ม น้ำมันปาล์มสิ
แล้วก็มีน้ำมันปาล์มน้ำมนต์ผุน เอาไว้คัด
ต้องเล่นให้ดีนะเว้ย เล่นง่ายๆ แบบเทคเดียวผ่าน
แล้วก็มีน้ำมันปาล์มนมผง อ๋อ แล้วก็มีแต่งกลิ่นอะไรบลาบลาบลาเป็นธรรมชาติทั่วไป
นี่เห็นไหม
หอมไหมหอมไหม
หอมนะ
อุ้ยเหมือนแท่งยางลบเลยอ่ะโอ้หอมกลิ่นชีสทั่วไป แต่ว่าเราลองเฮ้ยเราขอลองกินชิมก่อนเลยได้ปะ
ชิมสักคำลองคำหนึ่ง
เหมือนมันมีกลิ่นไม่ไหม้อยู่ในตัวปะ
มันกลิ่นไม่ไหม้อยู่หน่อย
แล้วเราก็ซื้อมาทั้งกล่องด้วยทุกคน
ๆอร่อยปะก็ไม่รู้
ลงทุนเวอร์ เขาบอกว่า ย่างด้านละ1 นาที
ด้านละ1 นาที
ใช่ลองพลิกดิ
อุ้ยนี่ ดูสีสิ
สีน่ากินจัง
เห็นไหมเห็นไหมสีเห็นดูสีสิ
สีน่ากินมากเลยอ่ะทุกคน
อีกหน่อยอีกหน่อยนะให้มันเกรียมสักหน่อย
อ๋ออ๋อ
นี่ข้างเลย
เอ
เจ
ตุ้ม
ตุ่ม
อ๋อมันเหมือนยางลบเลยทุกคนเอาช้อนมา เอาช้อนมาสิ
ทุกคนลองดูความยืด
ว้าวก็ยืดอยู่ประมาณนึง อุ้ยแต่เปลือกมันอะ
เอาไป
ขอบคุณครับ อุ้ยหอม
นี่ของเขา
ดมใกล้ๆแล้วหอม เหมือนไอ้นี่เลยอะเหมือนมันฝรั่งเลยอะ มันเค็มๆหอมๆนัวๆ
เค็มๆหอมๆนัวๆเอาอีกชิ้นสัก2ชิ้น
กี่แคลอรี่อ่ะ
เออ
กินแต่น้อยออกกำลังกายแต่มากนะคะทุกคนเด็ก
อีกชิ้นเดียวแล้วกัน
ๆโอ้จ้า
เอาใจ วางเลยเบลอ
จ้า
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 โดนเลย มันดีดเหรอ
มือไปโดนกระทะ มือไปโดนกระทะ ชีจ้าชีจ้าทุกคนว่าเราควรกินกับอะไรดี
ต้องคอมเมนต์มา
ลองนะ
มาจับไว้จับไว้จับไว้
นี่โอ้โหมันเอ้า
เอ้า
โอ้ยมันเละงั้นนะ
มันไม่ยืดมันไม่ยืดให้
มันเละ
มันไม่ได้ยืดมันเชดด้ามันไม่ได้100%ไงมันไม่ได้เปอร์เซ็นต์มันไม่ได้เยอะ
ใช่ เป็นไงอ่ะ
สู้รอบแล้วไม่ได้
ทำไมอ่ะ
รอบแล้วเขาย่างไฟอ่อน พอไฟอ่อนปุ๊บ มันเหมือนมันแบบ
เขาย่างไม่อร่อยเหรอ <laughs> สำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนก็มีอยู่เท่านี้แหละ จะบอกว่าใครที่เคยลองกินแล้วอ่ะ มาบอกเราด้วยว่ามันเป็นยังไง เคยทำเมนูอะไรกันบ้างอ่ะ
ใช่
กินแบบไหนอ่ะ มันถึงจะอร่อยแบบ
ใช่
ตามสไตล์ปากบ้านๆแบบเรา <laughs> ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะทุกคนสำหรับวันนี้ไปเลยบ๊ายบาย
ว้าบา
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย นะจ๊ะ
นะจ๊ะ
นะ
นะ
นะ นะ
เออ
ฮะ
บ้านเรามีไก่ทอดหาดใหญ่แล้วนะเห็นไหมนะนู่นน่ะ
โห แต่ว่าเขาอยากกินปลาหมึกย่างมากกว่าแต่ว่าปลาหมึกย่างไม่มีไม่มา
ก็
ทุกคนคือเราตื่นเต้นเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าแถวบ้านเราอะเพิ่งมีเซเว่นพอเพิ่งมีเซเว่นปุ๊บก็เพิ่งมีร้านขายของมาปกติเราจะไม่มีอะไรให้กินเลยแถวบ้านเราก็คือร้านขายของชำทั่วไปอะทุกคน
ใช่ ใช่ ใช่
เราก็เลยตื่นเต้นไงกับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่จะเข้ามาแถวบ้านเรา